เออ
เออ รู้ว่าว่าเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานเนี้ยที่ซันนี่เข้าวิหารไปอ่ะวิหารแตกมาก
แล้วก็
แบบ
กระจายเลยว่า
กระจายมาก เคมีกระจายเข้ามารักเทพกันตึมตำเลยแต่ทีนี้เนี่ยมัน
มันเกิดอะไรขึ้น
เออพิมพ์ผิดอ่านไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
<laughs> ภาภาษาเทพ
ไม่เห็นมีคนแปลให้แล้วนี่
ไอ้
เออ
สู้มาเด
เออ
พี่แปลให้เอง
เออทีนี้
นั่งดู <laughs> ขอบคุณครับนั่งดูอยู่สักพักเห็นเห็นแล้วตัวเองเขียนผิดแต่ถ้าจะเขียนใหม่ทั้งหมดคงน่าเบื่อมากเลยเพราะว่ามันมันโอ้โหกว่าจะจิ้มแต่ละตัวแล้วสักพักก็มีคนแปลโอ้โหโอเคเลย
อันน่ะ
คนแปลน่ารักเนอะ
เออ แต่ทีนี้เนี่ย
มาก
ทีนี้เนี่ยก็คือแบบว่าถ้าสมมติว่าจะรอซันนี่พิมพ์อีกใช่ป่ะก็ขี้เกียจแปลนี่ก็เลยอยากให้ซันนี่อ่ะฝาก อะไรถึงชาววิหารหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวนะ
ใช้สมาธิ
ฝากชาววิหารเนาะว่าถ้า สิ่งที่จะฝากก็คือถ้าคุณพลาดคอนเสิร์ตวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานี้ คุณจะพลาดอะไรครั้งยิ่งใหญ่เลยครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ฟังเพลงตัวเองร้องเพลงตัวเองแล้วผมรู้สึกว่าขนาดตัวผมเองยังไม่อยากพลาดเลย <laughs> ถ้าคุณพลาดแล้วก็คุณต้องเสียดายไปตลอดชีวิตแน่นอน แน่นอนแน่นอนครับผม